สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆ และวันนี้ก็มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ หวังว่าจะไม่ดึกเกินไปที่ทุกคนยังไม่นอนเนาะโอเคค่ะ topic ของเราค่ำคืนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาคิดกับคุณเวลานี้นะคะ คืออะไรนะ กับ 3 น้องหูกระต่าย 3 สีทำสมาธิให้นิ่งค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเวลานี้ค่ะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเวลานี้นะคะ ขอพลังงานคนกองที่ 1 นะคะ มาดูซิว่าเขาคิดอะไรกับคุณ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเวลานี้ 9 ดาบ เขามีความ โอ้ย เขามีความคิดมากนะคะ เขาคิดมาก เขาอึดอัดไม่สบายใจ วิตกกังวล คิดไปเอง คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ มันรู้สึกไม่ดี ฝันไม่ดี รู้สึกแย่เนาะ นอนไม่ค่อยหลับ หลับๆตื่นๆในกลางดึกนะคะ อะไรแบบนี้ เพราะว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่านะคะ 4 ดาบ เขาเหมือนกับว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เขาทำอะไรไม่ได้เลย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาได้แต่ปล่อยละวางไว้ ได้แต่นิ่งอะค่ะ เหมือนมันมีความอึดอัดเหลือเกิน เขาจะทำยังไงได้ เขาได้แต่นิ่งไว้ 8 เหรียญ สิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้ 7 เหรียญ ขออีก 1 ใบค่ะ Judgment ก็มันมีความคิดมาก คิดไปไกล คิดไปเยอะ อึดอัดไม่สบายใจนะคะ เพราะว่าปัญหาแล้วก็เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยังทำอะไรไม่ได้เลย รู้สึกมันนิ่ง นิ่งแช่แป้งแช่แข็งมาได้นานแล้วสักพักหนึ่งแล้ว นานมากแล้วนะคะ หรือสักพักหนึ่ง แน่นอนเขาอยากเปิดใจกับคุณค่ะ8เหรียญยังคงรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ อยากย้ายขึ้นหมดแล้วนะคะ8เหรียญ <laughs> อยู่นิ่งๆอยู่ที่เดิม นะคะทำสิ่งเดิมๆนะคะแล้วก็ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมหมกมุ่นอยู่กับงานทำงานหรือว่าทำอะไรเดิมๆของเขานะคะดูเป็นคนที่นิ่งเหลือเกินแต่มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ ทำอะไรก็คือจะทำ เหมือนเดิมถ้ามีโอกาสถ้ามีจังหวะทำจนประสบความสำเร็จให้ได้รู้สึกเป็นคนขยันและเป็นคนใจเย็นเป็นคนอดทนอะไรได้ดีถึงแม้มันจะมีความอึดอัด นะคะ7เหรียญคือรอคิด ประมวลผลว่ามันจะออกมาเป็นยังไง judgment คือการเปิดใจนะคะด้วยความที่ว่า The Moon แล้วก็7เหรียญนะคะเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดอะ มีความอึดอัดมีความคิดมากคิดอะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะผลที่ทำไว้ หรือว่าจะเดินหน้าเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะคิดมากคิดเยอะแต่ก็คิดเดิมๆคือปล่อยทิ้งไว้นิ่งนะคะเพื่อที่จะรอเปิดใจ judgment รอเปิดใจรอพูดคุยอยากกลับมาคุยกับคุณให้เคลียร์นะคะ ให้คุณได้ กับเขาได้ตัดสินใจแล้วก็ตกลงในเรื่องราวของความสัมพันธ์เราจะจบกันด้วยดีเป็นเพื่อนหรือว่าเราจะเดินหน้าไปต่อ นะคะรับโทษ ในความผิดที่เขาทำไว้ในการกระทำที่เขาทำไว้นะคะเพราะฉะนั้น เขาก็รู้สึกว่า คุณนิ่งมากเหลือเกินเช่นกันนะคะคุณอาจจะนิ่งจากเขาไปหรือว่าต่างคนต่างนิ่งอยู่นะตอนนี้นะคะเขารู้สึก เอ๊ะคุณจะ เป็นยังไงบ้างหรือว่าคุณจะโอเคไหมคุณจะคุยกับเขาหรือเปล่าถ้าจะมาถึงกัน เขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดถึงคุณว่ายังไงนะคะ I don't risk when people mention you นะคะขออีกหนึ่งใบค่ะ I love you I love you ฉันรักเธอแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะเขารักคุณและเขาคิดถึงคุณนะ คะ อยากเปิดใจเมื่อว่ามีความอึดอัด เขาอยากที่จะต้องการความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง I want to feel I want to tell you how I feel เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ คือถ้าสิ่งต่างๆที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ถ้าคุณจะมีคนอื่นหรือว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปกับใคร เขาก็รู้สึกรับได้ก็คือขอ เขาก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่เดิมนะคะ มันมีความไม่อยากเสียคุณไปอ่ะ เห็นไหมคะ กำลังจะพูดว่ามีความไม่อยากเสียคุณไป you don't know how hard it was to let you go นะคะ คุณไม่รู้หรอกมันยากแค่ไหนที่ต้องปล่อยคุณไปเห็นไหมนะคะพูดยังไม่ทันขาดคำเพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากปล่อยคุณไป แต่ไม่ว่าด้วยสถานการณ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันกระดิกหรือว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยมันได้แต่ปล่อยวางคือตอนนี้ปล่อยวางแล้วก็อยากรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขอยากที่จะบอกว่าฉันรักเธอนะ ฉันยอมให้เธอ ไปมีคนอื่นหรือว่าคบกับคนอื่นก็ได้แต่ว่าก็ไม่อยากให้คุณไปไงคะคือยังแบบ นิ่งไว้รอคุยรออะไรแบบรอมีโอกาสที่ได้คุยกับคุณ นะคะ อยากเปิดใจคุยนั่นแหละว่าเขา รักคุณนะคะอยากเปิดใจว่ารักคุณ แบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆถ้าสิ่งนั้นถ้าแบบ judgment เนาะการเปิดใจตกลงกันแล้วว่าเราจะไป แบบเพื่อนนะคะไปหรือว่าจบความสัมพันธ์ด้วยดี หรือไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจระหว่างคุณ ที่มีให้เขานะคะเพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะบอกว่า เขารู้สึกยังไงเขาไม่อยากให้คุณไปมันยากเหลือเกินได้แต่นิ่งและอึดอัดและเสียใจแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะคะเพราะว่ารักคุณนั่นเองคนกองที่หนึ่ง นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ อยากจะปล่อยคุณไปก็ปล่อยไม่ได้ได้แต่นิ่งไว้ได้แต่อึดอัดนะคะจะทำยังไงดีนะคะได้แต่รอคอยว่าผลออกมามันจะเป็นยังไง นะคะ ก็ประมาณนี้นะคนกองที่2นะฟังไว้เป็นอะไรดีค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณเวลานี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่2ค่ะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเวลานี้ค่ะคนกองที่2ราชาดาบธาตุลมนะคะตัวตนของเขาเป็นราชาดาบธาตุลม เขามีเหตุผลมาก เขานิ่งมากเขาเงียบมากและมีเหตุผลสุดๆมีตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล นะคะเหนืออารมณ์ของตัวเองควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะคะตัดคือตัดจบคือจบ นะคะมีความเก่งความสามารถมีความฉลาด มีจิตวิทยานะคะจะพูดกับคุณยังไงจะส่งข้อความหาคุณยังไงนะคะอัศวินเหรียญนะคะยังคงรู้สึก อยู่ที่เดิมนิ่งๆเหมือนเดิมนะคะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อนะคะอัศวินเหรียญถึงแม้มันจะดูไม่ ดูนิ่งๆเงียบๆแต่ก็ยังอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นะคะ อยากพัฒนาต่อไปในความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะในระยะยาวด้วยความที่ว่าเขามีตรรกะ เขาจะคิดและประมวลผลว่าคุณกับเขาจะไปด้วยกันได้ไหมนะคะเข้ากันได้หรือเปล่าอยู่ด้วยกันได้ไหม ก็เป็นคนออกแสดงออกตรงๆดูแข็งๆนะคะก็จะไม่ค่อยโรแมนติกแต่เขาก็จะมีความเป็น คน friendly แล้วก็น่ารักเช่นกันเจ็ดถ้วยความคิดถึงนะคะความคิดถึงความจินตนาการการส่องการมองหาคุณนะคะคิดถึงคุณไปต่างๆนานามากมายคุณเป็นยังไงบ้างนะคะคุณมีความสุขไหมคุณ คิดถึงเขาหรือเปล่านะคะ อัศวินเหรียญ คิดแล้วก็ประมวลผลออกมาว่าจะไปต่ออย่างไร The Chariot นะคะ อยากเดินหน้าจีบ คิดหาวิธีนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีตรรกะแหละนะคะ จะไม่มีความรู้สึกโรแมนติก หรือว่าอะไรขนาดนั้นอย่างที่บอกค่ะ แข็งๆตรงๆนะคะ แล้วก็ประมวลผลออกมาแล้วจะจีบยังไง จะเดินหน้าจีบยังไง ด้วยเหตุและผลทั้งหมดทั้งมวล พร้อมลุยไปต่อแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะคะ ส่องแล้วมองแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ ก็อยากเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ แบบระยะยาว แล้วก็คิดถึงอนาคตวิธีที่จะทำยังไงที่จะจีบคุณ 7 เหรียญจะทำยังไงนะคะ จะจีบได้ยังไง ผลออกมาจะเป็นยังไง ประมวลผลอยู่ คิดอยู่ คิดเป็นเหตุและผลออกมานะคะ จะไม่ได้มีความรู้สึกของการแบบ ความรู้สึก เลิฟแบบจีจ้าอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เป็นความคิดล้วนๆ เหตุและผลล้วนๆ ตรรกะล้วนๆเลยตอนนี้นะคะ อยากเดินหน้าจีบ อยากไปต่อนะคะ คิดหาวิธีอยู่ จะทำอย่างไรดี ผลออกมามันจะเป็นยังไงนะ สิ่งที่เกิดขึ้น The Star นะคะ การเริ่มต้นการฟื้นฟูปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขานะคะ มันจะออกมาเป็นอย่างไร ถ้าจะเดินทางมาพบเจอกับคุณ ถ้าจะเดินหน้าจีบกับคุณมันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะมีผลออกมาเป็นยังไง เริ่มต้นฟื้นฟูความรู้สึกความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะทำให้มัน smooth ขึ้น ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ สิ่งที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้ดีนะคะ การที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินหน้าต่อไปได้ในความสัมพันธ์นะคะ 7 เหรียญนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่งมาก แล้วก็มีเหตุและผลเอามาหักล้างกันมากๆเลยนะคะ ราชาดาบผู้นี้นะคะ ขอเอาคำค่ะ I remember every that day นะคะ เขาจำรายละเอียด detail วันนั้นได้เป็นอย่างดี แล้วเขาก็รักคุณ I love you <laughs> รักแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณ แสดงว่าเขาชอบคุณมากๆ แล้วเขาก็อยากจีบคุณ อยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ I left when I saw you with someone นะคะ I saw you with someone เนาะ แสดงว่าเขาหึง เขาหวง เขาส่องคุณอยู่นะคะ คุณไปไหนกับใครหรือเปล่า คุณทำอะไรกับใครนะคะ บางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมาในกลางดึกที่เขาจะคิดถึงคุณ แสดงว่าเขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็ชอบคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะแสดงออกพูดตรงๆหรือไม่อย่างไรนะคะ ดูที่การกระทำเขา เขาออกจะดูแข็งๆนิ่งๆมากๆเลย ส่องๆมองๆคิดและประมวลผลออกมาว่าจะเป็นไปอย่างไร รักแต่ไม่แสดงออกนะ <laughs> อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ เขาจำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนมีเหตุและผลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ความจำดีนะคะ เขาอาจจะไม่ได้บอกอะไรคุณก็ได้ มีความเป็นผู้นำ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนทางไกลของคุณนะคะ เป็นคนต่างชาติของคุณก็ได้ เขาส่องแล้วเขามองคุณอยู่นะคะ อยากที่จะประมวลผลนะคิดต่างๆ นานามากมาย ว่าเราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ เราจะปรับความเข้าใจกันได้ไหมได้อย่างไร เพราะอยากที่จะเดินหน้าต่ออยู่นะคะ ก็ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาคิดก็จนนอนไม่หลับแหละนะคะ กลางคืนก็ต้องตื่นขึ้นมายามดึกนะคะ อะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณในเวลานี้นะ คนกองที่2นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ฟังไว้เป็นอะไรดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ topic ของเรานะคะ คืนนี้เรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณเวลานี้นะคะ ขอพลังงานคนกองที่3สิ่งที่เขาคิดกับคุณเวลานี้ค่ะ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะ Queen of Cups ค่ะ ธาตุน้ำนะคะ ตัวตนของคุณราชินีถ้วย แล้วก็เด็กถือถ้วย เขารอโอกาสจากคุณอยู่นะคะ ราชินีถ้วยผู้นี้ช่างดูอ่อนโยน ดูอบอุ่น มีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ เขาชอบคุณมากเลยเนาะ คุณน่ารักนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก เป็นคนรักทะเล รักสัตว์ รักธรรมชาตินะคะ เป็นคนที่อบอุ่น แล้วก็เป็นคนเซนซิทีฟ อ่อนโยน แล้วก็อ่อนไหว แต่ถ้าเทจบก็คือเทจบตัดจบได้เลยนะคะ แล้วก็ดูสินะคะ เขาเป็นคนแต่งตัวทันสมัย ดูขี้เล่น friendly น่ารัก อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าถ้าอายุมากกว่าคุณก็จะเป็นคนที่ยังคงแต่งตัวทันสมัย หรือว่าอ่อนกว่าวัยสมวัยเนาะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเทจบหันหลังจากเขามา เขารอโอกาส รอโอกาสเข้าหาคุณนะคะ รอโอกาสจากคุณด้วย อยากจีบคุณน่ะนะคะ อยากเดินหน้าต่อหรือว่าอยากที่จะทำอะไร ปรับความเข้าใจ Temperance นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะนิ่งๆห่างๆกัน อยากปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณ อยากที่จะ ลองที่จะเรียนรู้นะคะ ความสัมพันธ์กันในวันข้างหน้า เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะจุดไฟในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะ commitment กับคุณด้วย อัศวินไม้เท้า แล้วก็ The Hierophant ค่ะ ทำยังไงดีนะ เขากับคุณจะได้ไปต่อในความสัมพันธ์ได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณว่าจะให้คุณกับเขาได้แบบปรับความเข้าใจกันยังไง จูนกันยังไงในความสัมพันธ์ จะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไร อยากที่จะ commitment กับคุณ การ commitment การแต่งงานมั่นหมาย การจดทะเบียนสมรส จะสู้จะลุยได้อย่างไร อัศวินไม้เท้านะคะ เป็น passion ของธาตุไฟธาตุน้ำออกมาได้ธาตุน้ำธาตุไฟเนาะนะคะ แล้วก็ดูสิว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดเลยนะคะ พร้อมลุยพิชิตหัวใจของคุณเหลือเกิน รอโอกาส อยากที่จะนะคะ commitment คุณเหลือเกิน เริ่มต้นในความสัมพันธ์แล้วก็เดินหน้าต่อไปจนกระทั่งการ commitment กัน การตกลงเป็นแฟนกันนะคะ ว่าจะเป็นไปได้ไหม เพราะเขาชอบคุณมากจริงๆ คิดไปแล้วก็รู้สึกว่าแหมนะคะ มันจะมีโอกาสนั้นไหมเหลือเกิน แต่ก็รู้สึกว่าฉันไม่ยอมแพ้นะ ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันจะไขว่คว้าสิ่งนั้นมาให้ได้ มันเป็นความรู้สึกของ โอกาส ที่จะเริ่มต้นใหม่ เป็น passion ภายในจิตใจ ฉันต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้นะ จะที่จะแต่งงานกับคุณ จะ commitment กับคุณ จะทำยังไงนะคะ จะปรับจะจูนกันยังไง จะลองให้ความสัมพันธ์มาเดินคู่ขนานกันไปได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ไม่ท้อแล้วก็ไม่ถอยนะคะ สู้ไปต่อแม้มีอุปสรรคนะคะ จะทำให้ได้นะคะ หนักแน่นมากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณในเวลานี้นะคะ I will wait for a sign นะคะ from you นะคะ ถ้าคุณเทจบจากเขามา เขาหันหน้าเพื่อรอโอกาสสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากคุณอยู่นะคะ อาจจะด้วยความ ทำยังไงอะนะคะ ประหม่าหรือไม่กล้าอะไรประมาณนี้ว่าคุณจะชอบเขาหรือเปล่านะ หรือคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่านะนะคะ มันก็เป็นอะไรที่รอสัญญาณจากคุณนะคะ เขารอโอกาสจริงๆค่ะ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะคะ รอจังหวะแล้วก็ช่วงเวลา You were the best thing in my life นะคะ คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย เพราะฉะนั้นเขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยาก commitment และจริงจังกับคุณด้วย อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปถึงจุดๆนั้นมากๆนะคะ commitment การมั่นหมายการแต่งงานนะคะ การเป็นคู่รักซึ่งกันและกัน I wish things could be different นะคะ เขาหวังว่าคำตอบมันจะเป็นคำตอบที่ yes นะคะ <laughs> ก็ประมาณนั้น แล้วก็ so many things remind me of you นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะคะ ย้ำเตือนเรื่องของคุณให้เขา ได้คิดถึงคุณ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันออกมาแบบ the best ที่สุด ดีที่สุดนะคะ ไปต่อกันได้ ควบคู่กับทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกความสัมพันธ์ข้อดีข้อเสียของแต่ละฝ่ายยอมรับซึ่งกันและกันได้ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ รอโอกาสจากคุณ มันจะมีโอกาสไหมนะ ได้แต่คิดถึงนะตรงนี้นะคะ เพราะว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเหลือเกินน่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ถ้ามันมีโอกาสจังหวะช่วงเวลานั้นเข้ามาจริงๆ เขาก็อยากที่จะได้ไปต่อนะคะ ได้ลุยไปต่อนั่นเอง แม้ว่าจะมีอุปสรรคยังไงก็ไม่กลัวและก็ไม่ยอมแพ้ต่อ สิ่งใดนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้รับฟังเป็นอะไรดีในวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ